สวัสดีครับ สวัสดี FC อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง สวัสดี FC สาวน้อยเพชรบ้านแพงครับ มื้อนี้ก็มีเรื่องมีราวมาเว้าสู่กันฟังกันฟังเนาะครับเนาะ จากในกรณีที่บ่กี่มื้อที่ผ่านมานี้ กระแสดราม่าที่พี่น้องเราได้รับทราบรับชมกันอยู่ก็คงรู้อยู่ว่ามันเป็นเหตุการณ์อิหยังก็บ่อยากไปเว้าหยังหลายครับ ถ้ามันบ่กระทบถึงหล้าน้อยถ้ามันบ่กระทบถึงวงแรงก็บ่อยากไปเว้าถึงบุคคลอื่น เราโฟกัสแต่หล้าน้อยเรานี่ล่ะ ในมื้อนี้หล้าน้อยเพิ่นได้มีโอกาสได้พักผ่อนเต็มที่ เพราะว่าเพิ่นสิได้แสดงอยู่ใกล้ๆเนาะ ก็เลยได้มาพักผ่อนอยู่บ้าน หลังจากพักผ่อนเต็มที่เสร็จแล้ว หล้าก็ได้ออกมา มาซ้อมร้องเพลง นี่สิครับที่เห็นคือความแตกต่างของศิลปิน คนที่สิก้าวไปข้างหน้าเรื่อยๆ มานั่งร้องเพลงซ้อมร้องเพลงอย่างมีความสุขรักในอาชีพที่ตัวเองทำนะครับ บางสิ่งบางอย่างเราบ่สามารถที่สิเฮ็ดในสิ่งที่เรารักได้ แต่เราก็ต้องรักในสิ่งที่เราทำ ตอนนี้เราเฮ็ดอิหยังอยู่ คนที่โชคดีก็คือคนที่ได้เฮ็ดในสิ่งที่เจ้าของมัก แต่บางคนบ่ได้เฮ็ดในสิ่งที่เจ้าของมัก แต่ก็ต้องเฮ็ดให้เจ้าของมักในสิ่งที่เจ้าของเฮ็ดอยู่นะครับ เพื่อให้ตัวเองมีกำลังใจในการทำงาน เพราะว่างานก็คือเงิน ถ้าบ่มีงานก็บ่มีเงินครับพี่น้อง และตอนนี้ก็เห็นหล้าน้อยเพิ่นซ้อมร้องเพลงมีความสุขต้องขอบคุณพ่อกานต์ชัยเนาะ เพิ่นก็ไลฟ์สด เพิ่นก็เอาลงให้พ่อแม่ FC พี่น้องหลายๆคนอย่างเช่นผมผู้หนึ่งละที่เบิ่งก็ต้องขอขอบคุณพ่อกานต์ชัยอย่างอ่าจากใจจริงๆ เบิ่งเห็นได้เลยว่าความรักความเอ็นดูความเมตตาต่อหล้าน้อยเราเนี่ยพ่อกานต์ชัยมีให้บ่น้อยไปกว่าไผเลยครับ มีแต่ความรักความเมตตาฟังเสียงสังเกตน้ำเสียงคำเว้ากับหล้าน้อยเราโอ้ย มีแต่ เอ่อเขาเอิ้นว่าฟังแล้วมันมันมันม่วนหูฟังแล้วก็เหมือนกับว่ามีกำลังใจ อ่า ลักษณะการเว้าน้ำเสียง จังหวะเฮ็ดให้รู้เลยว่าคนที่ฟังนี่ ฟังแบบผ่านแวบนี่โอ้รู้เลยว่าคำเว้านี่ออกมาจากความรู้สึกอีหลีเดะคำเว้าดี จังหวะดีเสียงดีเฮ็ดให้คนฟังเองก็มีความสุขหล้าน้อยก็มีความสุข ในการฝึกเพลงร้องเพลง มันบ่แม่นว่าสิร้องมื้อเดียวได้ดอกครับพี่น้อง แต่ว่ามันก็ต้องอาศัยการฝึกซ้อม อาศัยครูบาอาจารย์ อาศัยกำลังใจที่ดี เพราะว่าหนึ่งในนั้นก็คือพ่อกานต์ชัยเพิ่นก็คอยแนะนำนะครับคอยแนะนำเออให้แบบนี้เด้อแบบนี้เด้อคือให้กำลังใจ หลาน้อยก็ซ้อมด้วยความสุขบ่ได้มีแรงกดดันอีหยังเออบ่ได้ก็เอาใหม่อันนี้บ่ได้เด้อต้องจั่งซั้นจั่งซี้ผมก็คุยกันเนาะผมเฮาก็บ่ฮู้ดอกว่าอ่าบ่มีความรู้ในเรื่องของการร้องเพลงเนาะแต่เฮาฟังเฮาเห็นเฮาก็มีความสุขนำเพราะว่าอ่ามันเป็นการพัฒนาของหลาน้อย มันมันสิเป็นบันไดอีกขั้นหนึ่งที่สิก้าวไปข้างหน้าโดยที่หลายๆคนหลายๆฝ่ายค่อยๆค่อยๆเป็นผลักดันหลาน้อยอย่างคนอื่นเนี่ยที่บ่มีความรู้ด้านนี้ก็สิช่วยผลักดันในเรื่องของการเป็น เอฟ ซี คอยสนับสนุนกดไลค์กดแชร์อิหยังก็ก็ว่ากันไปเนาะอันนี้ก็คือต่างคนต่างช่วยเหลืออิหยังได้ก็ช่วยเดี๋ยวก็วันที่ยี่สิบเอ็ดนี่เพลงกับแม่จินออกก็ช่วยกันให้หลายๆคนที่บ่ทันได้รู้ว่า F อ่าอุ๋งอิ๋งนี่คือผู้ใดอ่าแฟนคลับแม่จินอาจสิยังบ่เอ่อคุ้นเคยกับอุ๋งอิ๋งนี่ล่ะหลังจากเพลงออกเนี่ย เอฟ ซี แม่จินหลายคนก็คงสิมาเทใจให้อุ๋งอิ๋งให้หลาน้อยเฮาอีกก็พอสมควรครับเพราะอ่าบ่บ่มีอิหยังเลยหลาน้อยเฮาคือคำว่าบ่มีอิหยังคือว่าบ่ได้มีทิฐิอิหยังต่างๆคือมีแต่ความจริงใจมีแต่ความเขาเอิ้นว่ามุ่งมั่นในการทำงานทุกสิ่งทุกอย่างบ่เคยจ่มว่าเจ้าของเมื่อยท้อแท้อิหยังหลังจากนี้เป็นต้นไปคือเฮาเห็นแต่ความตั้งใจมุ่งมั่นสิ่งที่ได้ใจพ่อๆแม่ๆ เอฟ ซี อีกอย่างหนึ่งก็คือความรักต่อองค์กรอ่าความกตัญญูเคยเห็นในคลิปหนึ่งเพิ่นว่ามีเงินสิบล้านยี่สิบล้านสิสิพาอ่าสิสิให้น้องออกจากนี่ไปน้องบอกว่าน้องก็บ่ไปดอกน้องก็สิอยู่นี่ล่ะว่าซั่นอ่าคำเว้าหลาน้อยมันอาจสิฟังเป็นผ่านๆมาอาจสิบ่มีหยังแต่การเว้าของหลาน้อยมื้อนั้นมันเว้าออกมาได้พอเขาถามปึ๊บตอบปั๊บเลยแสดงว่าอ่าเขาเอิ้นว่าอ่าภายใต้จิตสำนึกนะครับถามปุ๊บตอบปั๊บตอบอัตโนมัติเลยด้วยตอบแบบบ่ต้องคิดนะครับพี่น้องตอบแบบบ่ต้องคิดเลยถามปุ๊บตอบปั๊บเลยว่าสิไปบ่บ่ไปสิอยู่นี่ว่าซั่นโอ้ผมว่าคนในวงหรือทุกๆคนน่ะนะได้ยินคำนี้ก็คงสิอ่าเขาเอิ้นว่ามีกำลังแรงใจในการทำงานเพราะเป็นหนึ่งในบุคคลที่สินำพาสมาชิกในวงที่สิมีอยู่มีกินไปเรื่อยๆเนาะเอาไว้ง่ายๆซะคือก็เป็นเป็นศูนย์หน้าเนาะเป็นศูนย์หน้ามีอุ๋งอิ๋งก็เฮ็ดให้มีงานหลายๆคนก็โฟกัสอุ๋งอิ๋งอย่างเดียว สิไปสิมาจั่งใดก็ถามหาแต่อุ๋งอิ๋งอุ๋งอิ๋งครับโอ้ก็ชื่นใจเนาะ ชื่นใจนำกะ ก็บ่เป็นหยังครับในเรื่องราวที่มันมีดราม่ามาณตอนนี้ถ้ามันบ่กระทบหยังหลายก็ก็ปล่อยผ่านซะครับ ผมคิดว่า มันมันเป็นเรื่องบางเทื่อมันละเอียดอ่อนโพดเฮาก็บ่ฮู้อีหลีแต่สิ่งหนึ่งที่ ที่บอสเพิ่นคาใจเนาะผมคิดว่า คือบ่บอกความจริงแค่นั้นแหละ ที่เหลือมันก็บ่มีหยังดอก ในเมื่ออ่าออกจากต้นสังกัดไปแล้วไปซบอีกอันนึงก็ ก็บ่มัน คือมันบ่ได้ติดใจว่าไปซบนั่นดอกติดใจตรงที่ว่าเป็นหยังคือบ่บอก เออแล้วก็มีบอกว่าเอออยู่นี่บ่ดัน ก็เลยไปหาหม่องใหม่ก็ ก็มันเป็นมันก็มีสิทธิ์ที่จะคิดได้ครับบ่เป็นหยัง ทุกคนเขาก็ อยากก้าวหน้า แต่ผมก็ยังชื่นชมบอสโจอยู่ในมื้อที่เพิ่นมาลานะเอาเอาพวงมาลัยมาลาเนาะ บอสโจยังบอกว่าไปเด้อล่ะ ถ้าไปแล้ว ถ้ามีโอกาสถ้ามีเวลาถ้ามีจังหวะโชควาสนาอิหยังเพิ่นบอกประมาณนี้เนาะว่า ก็ให้กลับมาโอ้ยพี่น้องเอ้ย เบิ่งติล่ะครับว่า อ่าจิตใจของบอสเพิ่นเพิ่นเป็นจั่งใดถามว่าเสียดายบ่บ่ได้เสียดายดอกแค่เพียงว่า อืมเขาเอิ้นว่าจั่งใดล่ะมัน มันมันเป็นความรู้สึกดีๆที่มอบให้เนาะ ก็บ่ได้ว่าสิติดใจดอกว่าสิไปซบนั่น ติดใจคือคือจั่งผมว่านั่นล่ะติดใจแค่เพียงว่า คือบ่บอกว่าอยากไปหม้องนี้ เอออยากไปพัฒนาเจ้าของ ถ้าบอกส่ำนี้ก็คือจบตัดจบไป บอสก็ยังสิสนับสนุนคือเก่า ผมคิดว่าเดะที่ที่เพิ่นเว้าฟังฟังเว้าเบิ่ง ก็บ่เป็นหยังครับให้ก็ให้กำลังใจบอสให้กำลังใจทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพง ทุกสิ่งทุกอย่างมันมีทางออกเบิดแหละครับ เฮาโฟกัสในงานของเฮาดีกว่า อันใดที่มันบ่เหนือบ่ากว่าแรงเฮาก็มองข้ามไป เห็นหลาน้อย ซ้อมร้องเพลง เห็นหลาน้อยมีความสุขเพราะว่าอ่าผมว่าพ่อๆแม่ เอฟ ซี ก็มีความสุขคือกันล่ะครับ หลังจากนี้เป็นต้นไปก็ขอให้ทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงมีกำลังใจหลาน้อยมีกำลังใจสู้ต่อไปนะครับเนาะโอกาสหน้าพ้อกันใหม่ครับผมขอบคุณครับ